สวัสดีครับทุกคนฮะ วันนี้แอดมินรายการ Food Hunter นะครับ จะพาทุกคนมาชิมร้านเดอะพิซซ่านะครับ นะจะมาอุดหนุนนะฮะร้านที่รักสถาบันสนับสนุนช่องเนชั่น นะครับ เดี๋ยวเราจะไปชิมไก่กรอบเมนูที่แอดมินชอบมากๆนะครับ เป็นไก่กรอบเกาหลี นะเดี๋ยวเราจะไปชิมไปรีวิวไปอุดหนุนกันครับเดอะพิซซ่า นี่ฮะเดี๋ยวเราจะสั่งไก่กันนะครับ แล้วก็
นี่ครับเราก็
พิซซ่าพับ นะ แล้วก็ข้าวไก่ป๊อป
มาเลือกเมนูกันฮะวันนี้เราจะกิน ไก่เกาหลีนะครับสไตล์เดอะพิซซ่านะฮะนี่ก็เป็นบรรยากาศในร้านนะครับ นี่ฮะมาแล้วครับไก่กรอบเกาหลีไก่ทอดเกาหลีนะฮะต้องบอกเลยว่าอร่อยมากๆนี่ก็เป็นข้าวไก่ทอดเกาหลี นะครับแม่น่ากินมากเลยทีเดียว นะ นี่ก็นะครับ มาถึงขั้นตอนการกินแล้วนะฮะ นะ ก็จะหยิบมือกินอย่างเงี้ยแหละครับ
นี่ฮะไก่เกาหลีครับ
นะได้รสชาติ นี่ โอ้โหกรอบนอกนุ่มในครับ นะ แม่ ใครอย่าลืมนะฮะไปสนับสนุนเดอะพิซซ่าด้วยนะครับเขาสนับสนุนช่องเนชั่นนะฮะ เป็นพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลกครับ ไปกินให้พวกชังชาติมันดูฮะ <laughs> นะกินให้พวกชังชาติดูให้มันอกแตกตายไปเลยครับ <laughs> นะไอ้พวกชังชาติมันแบนอะไรไม่ค่อยได้หรอกครับเพราะมันไม่ค่อยมีตังค์ซื้อนะฮะส่วนมากเป็นนักเรียนนักศึกษานะครับ นะปกติมันก็ไม่ซื้ออะไรอยู่แล้วแหละ มันประหยัดนะครับ นักเรียนนะหาเงินเองไม่ได้ นะแต่สลิ่มเนี่ยส่วนมากจะเป็นคนมี งานทำนะครับมีเงินเดือนมีเงินอยู่แล้วอะไรนะครับหาเงินเองได้แล้วนะ ก็มีกำลังที่จะซื้อ สินค้าต่างๆนี่ฮะโอ้โหอร่อยมากครับ แล้วก็อย่าลืมนะฮะไปร่วมกิจกรรมแจกพระสมเด็จด้วยนะฮะ ตอนนี้ได้ยอดสับตะไคร้ที่700กว่า อีกนิดเดียวครับจะถึง1,000 ซับ แจกแน่นอนฮะถึง1,000 ซับเมื่อไหร่นะเอา รายชื่อ1,000 ซับนี่แหละมาสุ่มแจกนะครับ
อันนี้ไก่ ข้าวไก่เกาหลีครับ
แจกพระสมเด็จนะฮะ นี่ แล้วเดี๋ยวเราก็จะไปตะเวนกินร้านสปอนเซอร์ที่สนับสนุนช่องเนชั่นครับ ไปกินให้ไอ้พวกชังชาติมันอกแตกตายไปเลยครับ <laughs> นี่ก็เป็นไก่ทอดนะข้าวหน้าไก่ทอดนะครับ โอ้อร่อยมากครับกินคู่กับข้าวนี่ ฟินฮะฟินครับ สั่งเลยฮะสั่งเลยครับใครอยู่บ้านสั่งเลยครับเดอะพิซซ่า1112นะ นี่อร่อยมากครับโอ้โห ไม่ต้องไปรอขอกินตามม็อบครับไอ้ม็อบช้างเจ้าเนี่ยมันชอบซื้อพิซซ่าไปแจก112ชิ้นใช่ไหม <laughs> นะไอ้ม็อบล้มเจ้าเนี่ยมันชอบเอาซื้อพิซซ่าไปแจก ไม่ต้องไปรอแจกครับเราเป็นสลิ่มมีเงินฮะ <laughs> นี่ครับพิซซ่ามาแล้วครับพิซซ่าพับเนี่ย กินคนเดียวครับกินแค่นี้ก็พอแล้วฮะโอ้แค่นี้ก็จุกแล้วครับ นะโอ้โหชีสเยิ้มๆฮะ แหมดูครับ โอ้ร้อนๆเลยฮะกินที่ร้านครับ นะอย่าลืมไปกินฮะพิซซ่าพับ
นี่ฮะพิซซ่า
นี่ราดซอส
พับ จากเดอะพิซซ่าครับ
มะเขือเทศนะครับโรย
นี่
เขาเรียกว่าอะไรใบอะไรอ่ะ ใบอะไรเนี่ย <laughs> นะจำชื่อไม่ได้นะครับเนี่ยหอมๆกินไปโอ้โหเข้ากันเข้ากันครับ
อร่อยครับ
ดูฮะโอ้โห นะ นี่ครับ น้ำลายไหลกันเลยทีเดียวครับ นะ ดูคลิปนี้เสร็จแล้วก็อย่าลืมไปสั่งกันเลยนะครับเดอะพิซซ่าฮะ สั่งเสร็จแล้วก็อย่าลืมมาอวดรูปกันใต้คลิปในเฟซนะครับนี่ นะ แล้วเดี๋ยวถ้าใครมีร้านอร่อยอร่อยแนะนำนะฮะไม่ว่าจะอยู่ย่านไหนนะครับ ช่วยแนะนำมาหน่อยนะฮะเดี๋ยวแอดมินจะตามไปรีวิวนะ จะตามไป รีวิวให้ดูนะครับมีร้านไหนอร่อยอร่อยเด็ดๆไม่ต้องเป็นร้านดังก็ได้ครับร้านริมทางนี่แหละ ร้านชาวบ้านชาวบ้านนี่แหละเราไปสนับสนุนกัน นะครับเดี๋ยวไปรีวิวของอร่อยอร่อย ไปกินไปเที่ยวนะครับ ช่อง Food Hunter ฝากไว้ด้วยนะครับฝากกดติดตามด้วยนะฮะ ช่อง Food Hunter นักล่าอาหาร กับแอดมินโทนี่ครับนี่โอ้โห นี่ อร่อยมากๆครับอร่อยมากๆพิซซ่าที่อร่อยที่สุดในโลกนะ <laughs> โอ้กินไปก็หกไปนะ นี่แหละฮะกินอร่อยอร่อยต้องใช้มืออย่างนี้แหละครับ นั่งกินในร้านเลยครับ นะร้อนๆลวกปากฮะ <laughs> นะขอตัวไปกินให้หมดก่อนนะครับ
แถมท้ายให้อีกสักนิดหนึ่งครับกับภาพ ประชาชนจะอดตายฮะ นี่ร้านอาหารแถว เขาเรียกอะไรอะ แถวเนี่ยถนนตัดใหม่แถวสายไหมเนี่ยนะครับ รถจอดเต็มเลยฮะ คนโอ้โห นี่ฮะประชาชนจะอดตายครับ นะ นี่ รถจอดเต็มเลยฮะ ร้านพหลวิวครับ นะประชาชนจะอดตายอยู่แล้ว